สวัสดีค่ะ พี่ม่วย CEO บ้านนพเก้านะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับโครงการ 3 นาที ฟังแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ วันนี้เรื่องความแตกต่างของความคิดค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าสมชายกับสมศักดิ์นะคะ เข้ามาทำงานหน้าที่บริษัทแห่งหนึ่งพร้อมๆกันระยะเวลาเท่ากันนะคะ พอทำงานไปทำงานไปปรากฏว่าสมชายได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้างาน แล้วก็เพิ่มขึ้นต่อมาต่อมาจนเป็นถึงผู้จัดการ จนกระทั่งวันหนึ่งสมศักดิ์ทนไม่ไหวนะคะ สมศักดิ์ยังคงอยู่เท่าเดิม ทนไม่ไหวก็ไปลาออกกับเจ้านาย แล้วก็บอกว่าผมเข้าใจว่าผมก็ขยันทำงานพอๆกัน อดทนพอๆกัน แต่ผมไม่ได้รับการแต่งตั้ง ผมคงพูดไม่เก่ง คุยไม่เก่ง คุยโวโอ้อวดไม่เก่ง ผมขอลาออกแล้วกัน ผู้บริหารเจ้านายฟังดังนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าเห็นด้วยที่เขาขยัน แต่มีบางเรื่องที่เขามีข้อทักษะไม่เหมือนกัน แต่ไม่สามารถพูดได้ เพราะเขาอาจจะละอายแก่ใจ เจ้านายก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน สมศักดิ์นะคะ คุณไปดูซิที่หน้าบริษัทน่ะ มีใครเอาอะไรมาขาย สมศักดิ์ก็วิ่งไปดูที่หน้าบริษัท แล้วปรากฏว่า กลับมาแล้วก็มาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเอาแมวมาขายครับ เจ้านายก็ถามว่าแล้วแมวที่เอามาขายมีกี่ตัว สมศักดิ์ก็นิ่งคิดแล้วก็วิ่งไปดูใหม่ แล้วก็บอกว่ามี4ตัวครับ เจ้านายก็ถามว่า แล้ว4ตัวนั้นนะมีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว สมศักดิ์ก็ทำท่าว่าจะไปดูอีก ก็บอกเจ้านายบอกไม่ต้อง สมศักดิ์คอยอยู่นี่ เจ้านายเลยบอกว่า สมชายคุณมานี่สิ คุณวิ่งไปดูสิ ไปดูข้างหน้าสิว่ามีใครเอาอะไรมาขาย สมชายก็วิ่งไปดูแล้วก็กลับมาบอกว่า ที่ข้างหน้าบริษัทมีผู้หญิงประมาณอายุประมาณ 40 ปี เอาแมวมาขาย แมวมี 4 ตัวครับ ตัวหนึ่งเป็น ตัวหนึ่งสีดำอีก 3 ตัวเป็นสีน้ำตาลครับ ที่เอามาขายเพราะที่บ้านมีหลายตัว แล้วจะเอามาขายเพื่อที่จะแบ่งเบาค่าอาหาร ได้เงินนี้ไปซื้ออาหารมาให้แมวที่บ้านครับ ว่าแล้วพอสมศักดิ์ได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มรู้สึกหน้าแดง แล้วก็หยิบใบลาออกนั้นกลับคืนมา แล้วก็กลับไปทำงานอย่างเดิม เห็นไหมคะ เรื่องนี้สอนอะไรเรา สอนว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้น่ะ ไม่มีอะไรแตกต่างนอกจากมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล อย่าก้มมองแต่ทำงานในสิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่ เราต้องเรียนรู้ เราต้องพัฒนาตัวเอง ต้องมองอะไรให้รอบด้านนะคะ วันนี้พี่ม่วยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ